ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วครับ ช่างอานนท์นะครับ วันนี้เรามากันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเที่ยงครึ่งนะครับผม ร้านนี้มีทั้งเนื้อและหมูนะครับ วันธรรมดาจะเป็นหมูนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์จะมีเนื้อนะครับ หยุดทุกๆวันศุกร์นะครับ เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงนะครับ ยันเที่ยงหรือเที่ยงครึ่งนะครับ ตามชื่อร้านเลยฮะ
ไปนั่ง มันมีเนื้อกับหมู หมู
ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ขายไม่แพงครับ ราคาเริ่มต้นที่ ยี่สิบ ครับ แล้วก็พิเศษ สามสิบ บาทนะครับ ก๋วยเตี๋ยวจะมีทั้งต้มยำแล้วก็น้ำตกนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ทานเนื้อนะครับ อ่า น้ำตกนะครับ จะเป็นน้ำตกเนื้อนะฮะ ก็คือให้แนะนำให้เป็นน้ำใสหรือว่าเป็นต้มยำน้ำใสแทนนะครับผม
เอาน้ำกระเจี๊ยบ
ว่าแล้วน้ำไหน
ลำไยก็ได้
น้ำยาแก้ว
แก้วเล็กแก้วใหญ่คะ แก้วใหญ่ยี่สิบแก้วเล็กสิบห้า
เอาแก้ว
แก้วเล็กแก้วเล็ก ลำไยกระเจี๊ยบ
น้ำเปล่าแก้วนึงด้วย
ค่ะ
กิน
เฮ้ยไม่ติด
ต้มยำต้มยำมันไม่เผ็ดแล้ว
เกี่ยวอะไร เกี่ยวอะไรกับเขาเกี่ยวอะไรกับเขา
นี่น้ำไปพ้นมือเด็กสิ
เพราะว่ามันมีหกนะ
รอพี่เล็ก
ฮะ เก็บอยู่ข้างใน
เยอะไป ไม่เล็กอ่ะ นี่ของแม่หายเร็ว ธรรมดาแอนพิเศษ
อืม ไม่ไม่ไม่ผักนะเอามาให้เด็ก อ่ะเก็บมา ทำหน้า
เฮ้ย หน้าร้านจะมีกล้วยทอดขายด้วยนะครับ กล้วยทอดขายถุงละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทนะครับผม กล้วยกรอบนอกนุ่มในนะครับ เนื้อข้างในเป็น เหมือนน้ำผึ้งเลยนะฮะ
อืม เห็นไหมเดี๋ยวหมักมัน
ครับส่วนเส้นทางนะครับ ก็ให้เพื่อนๆปักหมุดวัดปางหลวงนะครับ วิ่งตรงอย่างเดียวเลยนะฮะพอเข้าซอยวัดปางหลวงมาแล้วจะเจอบ้านสีฟ้าๆนะครับ ร้านอยู่ทางขวามือนะฮะติดกันกับบ้านสีฟ้าๆเลยนะครับ ช่วยกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ